2 3
ตอนนี้นะคะมีนก็อยู่ที่สวนสัตว์ใน safari เชียงใหม่นั่นเอง และมีนอยากทำขนมสายไหมหรือขนมปุยฝ้ายเนี่ย เป็นรูปอะไรและมันจะทำได้ <laughs> มีนจะทำได้ไหม ก็ลองดูแล้วกันเนาะ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มขั้นตอนในการทำสายไหมนะคะ ของน้องมีนสุดสวยของเรา ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วค่ะ เครื่องกำลังปั่นอย่างแรง มีดนตรีเสียงประกอบด้วย ความจริงไม่ใช่ดนตรีอะไรนะคะ เป็นดนตรีจาก
ตรงนู้นเป็นน้ำพุ
ใช่แล้ว เป็นดนตรีจากเสียงน้ำพุดนตรีนั่นเอง ซึ่งแบบว่าถ้าเพื่อนๆสนใจและติดตาม ก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะคะ ที่เชียงใหม่ night safari ค่ะ ก็คือเมืองเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดของน้องมีนของเรานี่เองนะคะ ตอนนี้กำลังทำเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เริ่มปั่นกันอย่างมันเลยทีเดียว ต้องใช้ความชำนาญนะคะ ในการปั่นสายไหมเนี่ย กว่าจะให้เป็นลูกออกมานี่ยากลำบากมาก ตอนนี้นะคะ เริ่มเหมือนหมวกแม่มดกันเลยทีเดียว
โอ้เหมือนหมวกแม่มดมันเหมือนล่มเลย
<laughs>
เออย่ามันหมุนไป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 ไป
เราวนเลยยังอ่ะ เราวนแล้ว
ห้ามเปลี่ยนเนอะเปลี่ยนคนหมุนมาได้นะ ถ้าเปลี่ยนคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องมีสติในการทำนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ รูปทรงมันจะเปลี่ยน ตอนนี้คนสวยของเราก็ปั่นให้ ถือว่าลูกใหญ่เลยทีเดียว
และปั่นหน้าไปเรื่อยๆเลย
พี่แคทอาจารย์น่ะ
อ่ะผู้กำกับล่ะผู้กำกับ
พี่แคททำยังไง
ตอนนี้ผู้กำกับเราหายนะคะ
พอแล้วปิดเครื่องเลย
เอาพอแล้วพอแล้วปิดเครื่องเลย เอาหมุนไปเรื่อยๆก่อนห้ามหยุดเดี๋ยวมันจะงาม
ก็เสร็จแล้วค่ะ
ได้ละได้ละได้ละพอละพอละ
นี่นะ
ตอนนี้ก็ได้มาเป็นลูกใหญ่มาก
นี่เดี๋ยวเราจะทำต่อนะยังไม่จบนี่ คอยดูเดี๋ยวจะเสกให้เป็น นี่
ต้องบอกว่าการทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ สายไหมทำมาจากน้ำตาลนั่นเอง แล้วก็ ถ้าจะทำเป็นรูปเป็นร่างเราก็คือใช้น้ำกับใช้ไม้ในการชุบน้ำนะคะ เพื่อที่จะดัดแปลงรูปสายไหมให้กลายเป็นรูปร่างต่างๆ ตอนนี้น้องมีนจะทำเป็นรูปอะไรเอ่ย
นี่ก็จะเป็นรูปร่างแล้วนะ
โอ้โห
สวยสวย
ดอกอะไร ดอกชบาหรือดอกมะลิ
มองออกหรือยังว่าเป็นรูปอะไร
แต่เราแอบเฉลยเขาไปแล้วว่าคือดอกไม้ แต่ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นดอกชบาหรือว่าดอกมะลิ
นี่เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว มันต้องตัดกลีบให้แบบว่ามองชัดๆ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบว่ายม ลูกมันก็จะเล็กลง
ได้แล้วชิง
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันคือดอกลำดวนหรือเปล่าใช่ไหมเหมือนขนมดอกลำดวนคล้ายๆเป็นสีขาวสวยน่ารัก
น่ารักไหม สวยงาม
ฝีมือของน้องมีนของเรานี่เอง
เย้เดี๋ยวชิมกันนะนิดนึง เอาตัวไหนดี
เอาโซนที่ไม่สวย สุดยอดไปเลยทีเดียว
ยอดเลยอยากทำละสิรู้นะนี่คราวหน้านะเดี๋ยวจะพามาทำแล้วพามาเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยนี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ไปก่อนนะแล้วคราวหน้าจะทำอะไรติดตามกันบ๊ายบาย